สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ จุดอุดตันในชีวิตที่คุณต้องเคลียร์ออก เป็นจุดที่อาจจะปิดกั้นความสำเร็จของคุณ ปิดกั้นสิ่งที่คุณต้องการ บางครั้งเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้ว แต่ทำไมความสำเร็จหรือสิ่งที่เราต้องการมันยังดูไกลออกไป ให้คุณเข้าใจไว้เลยว่าคุณมีจุดบางจุดที่มันกำลังอุดความสำเร็จของคุณไว้ ดังนั้นมาให้ไพ่ของแม่หมอช่วยเคลียร์จุดที่มันอุดตันหรือเป็นปมบางอย่างนะคะ ที่เอ่อทำให้คุณไม่ไปถึงฝั่งฝันสักทีนะคะ มาให้ไพ่สองสำรับนี้ในการอ่านคำทำนายนะคะ เดี๋ยวไพ่ออราเคิลไว้ทีหลังนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่สำรับนี้ ในการดูพลังงานตัวตนของคุณนะคะ คลิปนี้ก่อนที่จะเริ่มกดกด play ในการอัดคลิปวิดีโออะแม่หมอรู้สึกว่าอยากจะบอกรักพวกคุณ อยากจะส่งความรู้สึกดีๆให้กับพวกคุณ ไม่ว่าพวกคุณจะมีความสุขอยู่มากน้อยแค่ไหน หรือกำลังจะมีความทุกข์ มีความกังวลใจอยู่ ขอพลังงานดีๆของแม่หมอที่แม่หมอสะสมมา ที่แม่หมอสัมผัสได้ หรือแม้กระทั่งพลังงานของเบื้องบน ทีมของแม่หมอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของแม่หมอช่วยส่งให้กับพวกคุณได้มีความสุขมากขึ้นในปัจจุบันนี้เลยนะคะ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้กับพวกคุณทุกคนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณ สิบไม้เท้าแล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะ สิบไม้เท้ากับเจ็ดถ้วย สิบไม้เท้ากับเจ็ดถ้วย พยายามที่จะหาทางออกอยู่ใช่ไหม พยายามที่จะหาทางออกในชีวิตอยู่ แล้วก็มีความพยายามมากๆ ไม่ใช่นั่งงอแงอยู่ ตีโพยตีพายไม่ใช่เลยอะ คุณพยายามหาทางออกให้กับชีวิตของตัวเอง แต่มันยังหาไม่ได้อะ มันยังหาไม่ได้ ถามว่าถึงขนาดว่ามืดแปดด้านไหม ไม่ใช่นะ ไม่ถึงขนาดมืดแปดด้าน แต่คำไม่ถูก ไปไม่ถูกจุด รู้นะว่าจุดนี้กำลังจะโอเค แต่ก็เหมือนกับมีอะไรมาให้ทำให้ตัวเองได้หยุดอะ แล้วไปเอาอีกอย่างนึงอย่างเงี้ย อืม มันเป็นพลังงานแบบนั้นนะคะ ขอดูอีกสักสามใบนะคะ ทำความรู้จักกับคุณสักสามใบก่อนนะคะ ราชาถือดาบ หนึ่งถ้วย แล้วก็เจ็ดเหรียญ พลังงานของคุณน่ะ อย่างที่บอกไปว่า เอ่อ ไม่ถึงกับว่ามืดแปดด้าน ไม่ใช่นะ ไม่ถึงกับมืดแปดด้าน แต่คุณรู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะมากกว่านี้ มันต้องมีอ่ะ ชีวิตของคุณมันไม่ได้อยู่แค่นี้ มันต้องมีมากกว่านี้ แต่ทำไมคุณไปไม่ถึง แต่ทำไมคุณไปไม่ถึง คุณรู้สึก คุณรู้สึกอึดอัดอ่ะ แต่ แต่มันก็มีความหวังนะ มันมีความศรัทธาอยู่ คนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะ สิ่งที่อุดตันอยู่เนี่ย บอกได้เลยว่า มันอาจจะเป็นประเด็นสำคัญที่คุณเคลียร์จุดอุดตันตรงนี้ได้แล้วว่าคุณจะโฟมากเลยอะชีวิตมันจะเหมือนก้าวกระโดดอะเหมือนเหมือนเขื่อนหรืออะไรที่มันกักน้ำอะแล้วไปเอาไอ้คันกั้นน้ำนั้นออกอะน้ำมันก็จะไหลมาแบบเต็มที่เลย แม่หมอรู้ว่าคุณเก่ง แม่หมอรู้ว่าคุณฉลาด แม่หมอรู้ว่าคุณผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะ คุณเรียนรู้ต่างๆ สิ่งต่างๆอะเป็นคนที่ perfect เลยล่ะ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด แต่ในตอนนี้ไอ้ความเก่ง ไอ้ความฉลาด หรือการที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ย มันติด ไพ่ออกมาคือติดอะพลังงานของคุณอะคือติดแน่นอน แต่ไม่ใช่ว่า toxic นะ ไม่ใช่ว่าเจอแบบอะไรที่มัน toxic ไม่ใช่นะ แต่เพียงแค่แบบเฮ้ยอีกนิดเดียวอะมันขาดอะไรไป เออประมาณนั้นนะเหมือนเหมือนคุณทำอาหาร เหมือนคุณทำอาหารจานนึงแล้วอะมันก็มันก็อร่อยดีนะ แต่มันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างเนี่ยประมาณนี้เลย อารมณ์และความรู้สึกอะประมาณนั้นนะคะ เลยเลยทำให้ตอบโจทย์กับคลิปนี้ทำไมแม่หมอต้องมาทำว่า มีจุดอุดตันอะที่ปิดกั้นคุณไว้ไม่ให้คุณสำเร็จเนี่ย มีพลังงานแบบนี้จริงๆ แต่คุณก็ใจเย็น แต่ก็เย็นแบบ เย็นแบบไม่รู้จะเย็นไปถึงแค่ไหนนะ แอบถามตัวเองเหมือนกันแหละ ไม้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอก ไม้ไพ่ของแม่หมอช่วยเคลียร์จุดที่มันอุดตันนั้นออกไปนะคะ จุดที่อุดตันนั้นหกไม้เท้า จุดที่อุดตันในชีวิตของคุณสามไม้เท้าแปดไม้เท้า อืม เมื่อกี้ เมื่อกี้รู้สึกว่ามันไม่มีมืดแปดด้าน แต่มืดแปดด้านมันมาได้ไง เด็กถือเหรียญ แล้วก็เด็กถือไม้เท้า สิ่งที่อุดตันในตอนนี้นะ ที่มันปิดกั้น ที่มันเขาเรียกว่าอุดพลังงานหรือ power ของคุณนะ ไม่ให้มันไปสุดๆอ่ะ คือในตอนนี้ทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า เอ่อ แม่หมอว่าบางครั้งอ่ะ บางครั้งอ่ะนะ การที่เรามีเป้าหมายอ่ะ มัน มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย เป็นสิ่งที่ดีมากๆ แต่เราจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่าเป้าหมายอ่ะที่เรามีหรือความต้องการหรืออะไรก็ได้ที่เรามีมันมากเกิน limit ที่ที่เราจะรับไหวไหม ถ้ามันมากเกิน limit ที่เราจะรับไหวอ่ะ เราจะตัน มันจะตัน ความคิดอะไรทุกอย่างมันจะตัน มันจะดูรวน เพราะว่ามันเกิน limit นึกถึง นึกถึงรถอ่ะ คันหนึ่งอ่ะ เขามี เอ่อ โดยรวมแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะ ยกตัวอย่างนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าเนี่ย เขา เขาอัดประมาณนั้นนะนะ มา หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แล้วคุณวิ่งไปประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ มันก็ มันก็เกือบที่จะเกินละ โดยเบสิกพื้นฐานอ่ะ มันเกือบที่จะเกิน เพราะคุณอัดเข้าไปอีก เหยียบเร่งเข้าไปอีก จน หนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นไป อาจจะถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ หรืออะไรแบบเนี้ย มันจะ มันจะควบคุมไม่ได้ มันจะเกินการควบคุม อันนี้แม่หมอไม่เคยขับรถเร็วขนาดนั้นนะ ไม่เคยขับ ทำไมต้องยกตัวอย่างอย่างนี้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันจะเกินการควบคุม มันจะเหมือนรถอะ ทรงตัวไม่ได้ รถลอยๆ มันจะเกือบจะบินแล้วล่ะนะ เกือบจะบินเนี่ย รถมันจะลอยๆ ถ้าเราไม่ได้มีฟังก์ชันของการแบบ safety ในส่วนอื่นๆ เปลี่ยนอะไรตัวมีอะไรที่ตามสนามแข่งเขาอะนะ ก็ ก็ ก็จะเสียการทรงตัวไปเลย จะเป็นอันตรายมากๆ นี่แหละคือสิ่งที่อุดตันที่แม่หมอสัมผัสเห็น มันคือคุณกำลังทำหรือใช้ชีวิตเกิน limit ไปนิดนึงอะ เกิน limit ไปนิดนึงจน จนทำให้เสียการทรงตัวมัน มันควบคุมไม่ได้อะ จากที่เป็นรถแรง เออ จากที่เป็นรถแรงนะ กลายเป็นรถที่คำ เอ่อ คำว่าแรงเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะ มัน มันเสียการทรงตัวไปแบบนั้นนะ หวังว่าคุณจะเข้าใจที่แม่หมอบอกนะ คุณเก่ง คุณฉลาด คุณมีความสามารถ คุณมีความรู้ แบบครบองค์ปัญญามากๆ แต่ในตอนนี้บางครั้งอ่ะ สิ่งที่คุณต้องการมันยังมาไม่ถึง ต้องรอ แม่หมอรู้ว่าคุณ คุณอ่ะ บอกตัวเองนะว่ารอ แต่คุณไม่ได้บอกจิตใต้สำนึกของตัวเองว่าให้รอ มันเลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น มันเลยเกิด มันมีบางอย่างที่มันอุดตันอ่ะ คุณจะรู้สึกแบบมืดแปดด้าน มันคิดอะไรไม่ค่อยออกอ่ะ มันเหมือนจะคิดออกแต่มันก็คิดไม่ออกอ่ะ มันเหมือนมีบางอย่างปิดกั้นเนี่ย คุณจะรู้สึกแบบนี้ นั่นแหละแสดงว่าจิตใต้สำนึกของคุณอ่ะ คุณยังไม่ได้ไป control จิตใต้สำนึกหรือจิตวิญญาณข้างในอ่ะ คุณยังไม่ได้ไปไปควบคุมตรงนั้น ควบคุมได้ยังไง ควบคุมได้จากการที่สมมติว่าคุณทำอะไรอยู่เนี่ย วันนี้คุณทำอยู่สิบอย่างนะคะ วันนี้คุณทำอยู่สิบอย่างทุกๆวันเลย คุณคิดว่าทำสิบอย่างเนี้ย ฉันจะประสบความสำเร็จแน่นอน ทำทุกวันสิบอย่างสิบอย่าง แต่ความสำเร็จนั้นมันยังไม่เกิดขึ้น เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไงนะ จะทำสิบเอ็ดอย่างดีไหม เออสิบสองอย่างดีไหมอ่ะลองซิสิบสอง สิบสองอย่างก็แล้ว อะไรก็แล้ว มันก็ยังไม่ดีขึ้นอ่ะเนี่ยแสดงว่ามันมันโอเวอร์เกินไป มันมันมันเกิน limit อ่ะ เออ มันมันเกินเกินขึ้นไปอะนะ คุณจะต้องลดมาสักเก้าก่อนตั้งหลัก ยกตัวอย่างให้คุณไปเปรียบเทียบนะ ลดมาสักเก้าอย่างหรือแปดอย่าง เพื่อให้จิตใต้สำนึกของคุณผ่อนคลายมากขึ้น เนี่ย การที่เราจะบอกจิตใต้สำนึกของเราอ่ะ มันก็คือบอกจากจากการกระทำในแต่ละวันภายนอก เขาจะประมวล เขาจะประมวลผล เขาจะซึมซับตรงนี้ ถึงแม้เราจะสมองเราจะบอกว่า เออ รอได้ รอได้ แต่เราไม่ได้บอกข้างในอ่ะ สมองก็ส่วนหนึ่งนะ จิตใต้สำนึกก็คืออีกส่วนสมองนี่เป็นส่วนของกาย แต่จิตใต้สำนึกเป็นส่วนของจิต นี่มันมันซับซ้อนมากๆ แต่คนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอ พวกคุณจะรู้อยู่แล้วว่า ว่าเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยมันคืออะไร กาย เรื่องกาย เรื่องสมองมันคืออะไร กายสมองนี่ก็คือส่วนหนึ่งของกายภาพก็ถือว่าเป็นเรื่องของกายภาพ มนุษย์เรามีมีแค่สองอย่างนะ กายกับจิตเท่านั้นเอง กายกับจิตเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นในตอนนี้คุณใช้สมองคิดว่า โอเค ไม่เป็นไร ฉันรอได้ ฉันปล่อยวางได้ แต่มันเกิดความอึดอัดขึ้น เพราะคุณไม่ได้บอกข้างในใช่ไหม ดังนั้นในตอนนี้คุณจะพยายามบอกข้างในได้ยังไง ก็คือการลดปริมาณ การลดปริมาณความตึงเครียด การลดอัตราเร่งของคุณน่ะอย่างที่ยกตัวอย่างเรื่องรถไปเนี่ยลดอัตราเร่งลงมาอย่างน้อยก็ให้เหลือสักร้อยห้าสิบ มันมันยังเอาอยู่อ่ะร้อยห้าสิบมันยังเอาอยู่ ก็ประมาณนั้นนะคะประมาณนั้นให้ให้เขาได้ผ่อนคลายให้จิตใต้สำนึกข้างในอ่ะได้ผ่อนคลายได้สบายใจอ่ะว่าเออฉันฉันรอได้นะเออคุณรอได้จริงๆคุณคุณก็จะเบาใจลงไปด้วยแล้วคุณก็รู้สึกว่ามันมันเก็บเอาความสุขความความสบายใจในแต่ละวันไปด้วยโดยที่ไม่เร่งรัดจนเกินไปถามว่าความสำเร็จของคุณจะเกิดขึ้นไหมมันเกิดขึ้นแน่นอนเพราะคุณปักหมุดไว้แล้วพลังงานและไวเบชั่นของคุณเนี่ยเอ่อมันจะไปอยู่ในจุดที่สำเร็จแน่นอนแม่หมอการันตีนะแต่ตอนนี้มันมันยังเอื้อมไม่ถึงนิดนึงมันอาจจะอีกนิดเดียวด้วยซ้ำก็คือเพียงแค่มันจะเกินแรงต้านไปนิดนึงถอยหลังลงมาก่อน ถอยหลังลงมาสักนิดหน่อยก่อนถอยสักก้าวเดินไปสองก้าวถอยหนึ่งก้าวก่อนนะเพื่อตั้งหลัก แล้วค่อยเดินต่ออีกสามก้าว นี่คือส่วนที่ ที่คุณจะต้องทำ อืมถึงแม้มันจะจะดูแบบมันจะช้าเกินไปหรือเปล่า เออมันจะช้าเกินไปหรือเปล่านะมันมันนู่นนี่นั่นก็วางลงก่อนนะวางลงก่อนมาให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมนะคะ นิ่งๆต้องนิ่งให้ได้อะนิ่งให้ได้ว่าเออมันก็แค่นั้นอะประมาณนี้นะ ทุกอย่างนะในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะเวลาเราอึดอัดใจเวลาเรารู้สึกมันตื้อมันตันหรืออะไรก็ตามอะให้กลับมาคิดว่าเฮ้ยนี่มันชีวิตมนุษย์ เราอย่าเป็นมนุษย์มากจนเกินไปเป็นมนุษย์มากจนเกินไปมันจะกดดันจิตวิญญาณของคุณเพราะจิตวิญญาณของคุณไม่ใช่มนุษย์ ทำไมแม่หมอพูดบ้าๆแบบนี้ <laughs> บางคนจะบอกจิตวิญญาณของเราเป็นพลังงานเป็นพลังงานที่ผ่องใสประภัสสร เป็นเป็นพลังงานอะจิตมันมันเป็นพลังงานอะ เข้าใจใช่ไหมมันไม่ใช่มนุษย์มันไม่ใช่อะไรคือถ้าคุณออกจากร่างมนุษย์ไปแล้วคุณไปเป็นกายภาพอื่นร่างอวตารอื่นคุณก็ไปเป็นสิ่งนั้นอะ ในอนาคตข้างหน้าในภพชาติหน้าแต่แม่หมอถึงบอกว่า ในตอนนี้ถ้ามันทุกข์ถ้ามันเครียดตรงนี้แสดงว่าเราใช้ชีวิตความเป็นมนุษย์เรา เราถูกความเป็นมนุษย์กลืนกินมากจนเกินไปนะต้องให้ balance นิดนึงต้องต้องให้ balance นิดนึงว่าต้องใช้ชีวิตแบบจิตวิญญาณสักหน่อยนะคะต้องใช้ชีวิตแบบจิตวิญญาณสักหน่อย เข้าใจใช่ไหมเนี่ย เข้าใจใช่ไหมที่แม่หมอพูดไปต้องใช้ชีวิตแบบแบบจิตวิญญาณเนี่ยก็คือเราต้องรู้อ่ะเราต้องเป็นผู้รู้ตลอดอ่ะ เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรเออเรารู้นะฉันยื่นแขนออกไปฉันก็รู้อย่างเงี้ยฉันจะใส่แหวนนะฉันจะสับไพ่นะเนี่ยฉันกำลังสับไพ่เนี่ยเนี่ยแหละการใช้ชีวิตเข้าไปลึกในระดับจิตวิญญาณด้วยรู้รู้ทุกอย่างเป็นผู้เฝ้าดู เป็นผู้เฝ้าดูว่าเราคิดอะไรเรารู้สึกอะไรเราเสียใจอยู่นะน้ำตาไหลอยู่นะนู่นนี่นั่น นี่คือการใช้ชีวิตให้ลงลึกไประดับจิตวิญญาณให้ให้เป็นแบบนั้นบ้างโอ้ตอนนี้อึดอัดจังเลยทำไมความสำเร็จยังไม่มานะอ่ะคุณก็คิดในใจว่าเออฉันคิดว่าฉันกำลังต้องการความสำเร็จและฉันก็อึดอัดบอกอ่ะเหมือนเหมือน เหมือนพูดกับตัวเองไปเลยว่าตอนนี้คิดอะไร ตอนนี้อยากได้อะไร ขอให้พูดคอยตามกับความคิดไปแล้วคุณจะเอาจิตข้างในประมวลผลได้อุ้ยมันมันค่อนข้างลึกเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็จะมีคนเข้าใจแหละ ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะไพ่อยากบอกอะไรอีก Two of Pentacles นะ แล้วก็เด็กถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า The Magician แล้วก็สามถ้วย ใต้สำรับเป็น Three of Swords The Tower สี่เหรียญ อืม ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม มาดูซิ ไพ่อยากจะออกมาแนะนำว่าในตอนนี้ก็คือปรับสมดุล ปรับสมดุลถ่วงดุล ถ่วงดุลไม่ให้ไม่ให้เรากดดันตัวเองมากจนเกินไปนะคะ ให้ให้ดำเนินชีวิตด้วยด้วยความสบายสบาย ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป เพื่อเป้าหมาย เพื่อเป้าหมาย เป้าหมายยังคงชัดเจนอยู่ แต่ถ้าเราหย่อนเกินไปแล้วแบบโอ้โหทำอย่างนี้ไม่ได้ดีเลย เออไม่ทำเลยดีกว่า อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ คุณจะต้องแบบเหมือนถอยหลังบ้างอย่างที่บอกไปเพื่อปรับสมดุลนะคะ คุณจะต้องเรียนรู้ต่อไป ความรู้ความสามารถของคุณไม่ได้หายไปไหน ถ้าคุณหยุดบ้าง ถ้าคุณพักบ้าง ถ้าคุณลดหย่อนปริมาณความสามารถ หรือการ action ลงบ้างเพื่อไม่ให้กดดันจิตวิญญาณข้างใน ไม่ให้กดดันจิตใต้สำนึกข้างในเนี่ย ความสามารถของคุณก็ไม่ได้หายไปไหน คุณจะไม่ลืม คุณจะ คุณจะไม่ได้ว่าเออพอพอเราลดปริมาณหรือ ทำให้ตัวเองผ่อนคลายมากขึ้น เราจะลืม passion ตรงนี้ มันไม่หาย บอกได้เลยว่าไม่ไม่หายแน่นอนนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีบางอย่างที่ติดอยู่ในใจของคุณด้วยว่า เออมันมีเหตุการณ์สะเทือนใจบางอย่างนะคะ ที่มีผลกระทบ มีผลกระทบต่อคุณ อย่างเช่น คุณผิดหวังกับใครบางคน คุณเสียใจกับสถานการณ์บางสถานการณ์ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าอยากสำเร็จเร็วขึ้น คนดูถูกคุณ คนพูดไม่ดีกับคุณ คนดูถูกเหยียดหยาม หรือสบประมาท หรืออะไรก็ตามเนี่ย ทำให้คุณอยากที่จะพัฒนาตัวเองแบบเร็วเร็วแบบก้าวกระโดดเลย เพื่อที่จะให้เขารู้ว่ามันสิ่งที่เขาพูดมันผิดนะ นี่มันเป็นเป็นแรงกดดัน เราอาจจะทำเพื่อ ให้คนอื่นได้เห็นถึงศักยภาพของเรา โดยที่เราไม่ได้ถามตัวเราเองเลยว่าไปได้ไหม นี่นี่จะต้องบอกก่อนนะ เพราะว่าไพ่ออกมาเนี่ยสามดาบกับ The Tower เนี่ย แล้วก็สี่เหรียญน่ะ มันคือสิ่งที่อาจจะเก็บไว้ข้างในว่าเราจะประสบความสำเร็จ เราจะทำมันให้ได้ดีเนี่ย คนอื่นจะได้เลิกสบประมาทเราสักที ทีนี้ก็กดดันใครล่ะ กดดันข้างในของคุณเองนั่นแหละ เพราะคุณอาจจะโฟกัสไปที่ความสำเร็จ แต่ไม่ได้พาข้างในอ่ะไปด้วยจริงๆว่าความสำเร็จอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ตัวเราอ่ะต้องการจริงๆ ไม่ใช่ว่าเออมันยากเหมือนกันนะที่จะไม่หมอจะอธิบายแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าเราต้องการเพราะคนอื่น เขาจะได้มองเราอีกแบบหนึ่ง เราจะต้องรู้นะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้แก้ไขข้อบกพร่องตรงนี้ได้หรือปมตรงนี้ได้อะมันจะอุดตันเราไปเรื่อยๆ มันจะแก้ไม่ได้ มันจะทำให้เราถึงฝั่งฝันน่ะ ช้าลง อย่างถ้าคุณไม่แก้ปมในจิตใต้สำนึกในจิตในใจของคุณเลยเนี่ย คุณมองว่าไม่ใช่หรอก ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนดี เอาตรงนี้มาปิดกั้นเนี่ย เราต้องรู้เลยว่าเออเราแอบคิดแบบนั้นจริงๆ พอเรารู้ว่าเราแอบคิดแบบนั้นจริง เราก็เคลียร์การแอบคิดแบบนั้นว่าเออเธออย่าคิดสิ ถ้าเธอคิดเธอก็หนักใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ย หันมาแบบวิเคราะห์ทบทวนตัวเอง อยู่บ่อยๆ อยู่บ่อยๆแบบเนี้ย แล้วคุณจะเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น แต่ถ้าเราไม่ได้วิเคราะห์ข้างในแบบ เฮ้ยไม่หมอพูดอะไรอะไม่เข้าหูเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่ได้ไปแก้ตรงนั้น มันก็จะเป็นสิ่งที่อุดตันไปตลอด เหมือนคุณเดินไปสองก้าวคุณถอยหลังหนึ่งก้าวคุณเดินไปอีกสองก้าวถอยหลังอีกสองก้าวเนี่ย มันจะดึงรั้งคุณอยู่อย่างนี้เสมอ เพราะคุณไม่ได้ไปแก้ปมในใจหรือสิ่งที่อุดตันไว้ แต่ถ้าคุณกลับไปคุณเข้าไปแก้ได้ถูกจุดนั้น แล้วไพ่ก็เผยออกมาแล้วนะ ไพ่ก็เผยไตออกมาแล้วว่าข้างในใจของคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าฉันจะต้องประสบความสำเร็จเพื่อให้คนอื่นน่ะ มันจะได้รู้ซึ้งสักทีว่าคนอย่างฉันมันมีดีอะไรอะไรแบบเนี้ยแล้วไปกดดันตัวเองด้วย มันคนอื่นเขาอาจจะไม่รู้หรอกนะว่าคุณกำลังแอบทำอะไรหรือคิดอะไรอยู่อะแต่คุณแอบกดดันตัวเอง ดังนั้นทำถ้าจะประสบความสำเร็จอะคุณจะต้องคิดว่าฉันจะให้ของขวัญกับตัวฉันเองมากกว่า สิ่งที่จะประสบความสำเร็จสิ่งที่จะต้องทำเป้าหมายของฉันน่ะ มันคือของขวัญของตัวฉัน มันคือสิ่งที่ตัวฉันข้างในต้องการจริงๆ ฉันจะทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจข้างในของฉัน ไม่ว่าคนอื่นจะมองว่าสิ่งนี้มันจะดีหรือไม่ดี ไม่ว่าคนอื่นจะมองว่าฉันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าฉันได้ทำตามสิ่งที่ฉันต้องการ แล้วทำมันให้เต็มที่ พลังหรือ power ข้างในอ่ะ มันจะสร้างความสุขให้กับคุณแบบ โดยที่คุณไม่ต้องมารอให้ใครมารู้สึกยังไงกับคุณเลย เนี่ยถ้าคุณเป็นแบบเนี้ย มันคือ มันคือการทำงานสอดคล้องกันกับจิต กายของคุณทำงานสอดคล้องกับจิต มันเลย balance มันเลยไม่มีสิ่งที่อะไรอุดตันเลย มันเลยแบบไปแบบ โอ้โห smooth แบบราบลื่นไปเรื่อยๆนะคะไพ่อยากจะแนะนำแบบนั้น คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนเก่ง แต่คุณจะต้องเรียนรู้ทุกการใช้ชีวิต เรียนรู้ทุก เขาเรียกว่าทุกสถานการณ์ ทบทวนตัวเองทุกสถานการณ์ The Magician The Magician ทบทวนตัวเองทุกสถานการณ์ ให้ได้ อย่าปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกของตัวเรา จิตวิญญาณข้างในของคุณหรือจิตใต้สำนึกเขารู้นะ เขารู้ พูดเรื่องนี้มันยาวนะ จริงๆ พูดเรื่องนี้ยาวมากๆ ขออีกสักสามใบก็พอเนาะ จริงๆแม่หมอก็อยากจะพูดให้มันยาวๆอะ แต่ แต่วันนี้คงไม่ ไม่ ไม่ใช่เวลาที่จะต้องพูด เพราะว่าคลิปนี้อุปสรรคเยอะมากเลยรู้ไหม เดี๋ยวนู่น เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวนั่นแม่หมอจะต้อง stop ตลอดเวลาเลย The Tower สามใบนะคะ แนะนำเพิ่มเติมสามใบ ดูที่ ดูสิ ปมแท้ๆเลยนะ ปมแท้ๆเลย Six of Cups ปมที่อยากจะให้คุณแบบคลายออก จุดอุดตันที่อยากจะให้คุณใช้อะไรมันมาละลายจุดอุดตันนี้เพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้น อาจจะเป็นปมจากครอบครัวคุณ คนรักคุณนะคะ ความรู้สึกดีๆที่เขาแบบ เหมือนเขาไม่ได้รู้สึกดีกับคุณแล้ว แล้วคุณก็แคร์เขาโดยที่คุณไม่รู้ตัวว่าคุณแคร์ คุณอยากที่จะโชว์ศักยภาพของตัวเองให้เขารู้ว่าฉันมีดีนะ ฉันมีดีนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ยิ่งยิ่งคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะโชว์ศักยภาพให้เขารู้เท่าไหร่อ่ะ มันยิ่งพังอ่ะ มันยิ่งล้มเหลวอ่ะ มันยิ่งไปไม่ได้ มันยิ่งทำให้แบบ เอ้ย มันจริงอย่างที่เขาพูดตลอดเวลาเลยอ่ะ แล้วคุณก็ทุกข์ใจ คุณก็เสียใจ ว่าเออทำไมฉันไม่สำเร็จสักทีนะ ทำไมฉัน ฉันจะ ฉันไม่ดีสักทีนะ ทำ จะทำให้คนอื่นหรือคนในครอบครัวภูมิใจไม่ได้สักทีนะ อะไรอย่างเงี้ย มันแอบคิดแบบนี้ อันนี้เป็นเรื่องการที่แบบแอบเลยนะ ถ้าคุณเห็นตัวเองเป็นแบบนี้ อย่าโกรธตัวเอง อย่าโกรธตัวเองและอย่าปฏิเสธ อย่าปฏิเสธ ถ้าเราปฏิเสธเราแก้ปมไม่ได้ เราจะ เราจะทลายสิ่งอุดตันไม่ได้เลย นี่คือสิ่งอุดตันที่เห็นชัดมากๆ สิ่งอุดตันที่เห็นชัดมากๆ สรุปวันนี้นะ สรุปเลยนะ แม่หมอเห็นว่าจิตใต้สำนึกของคุณน่ะ เขาถูกประมวลผล เขาถูก เขาถูกตั้งโปรแกรมไว้ว่า คุณจะสำเร็จเพราะอยากที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากที่จะให้คนนั้นยอมรับคนนี้ยอมรับ อยากจะเอาความสำเร็จ ไปโชว์คนอื่น อะไรอย่างเงี้ย ไปโชว์คนที่เรารักนั่นแหละ ว่านี่แหละ ฉันทำได้นะ ฉันเป็นคนเก่งนะ เธอสบประมาทฉันไม่ได้แล้วนะ นี่มัน มัน มันถูกแบบนี้ มันถูกประมวลผลแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ทำยังไงล่ะ มันก็ใจร้อนอ่ะ ทีนี้มันใจร้อนอ่ะ เข้าใจไหม รถมันจะบึ่งเต็มที่แบบ ฉันจะต้องให้เกิน ฉันร้อยแปดสิบแบบอย่างที่ยกตัวอย่างไปอ่ะ ร้อยแปดสิบ เอ่อ แรงม้า อย่างเงี้ย ก็วิ่งเข้าไป ร้อยแปดสิบ ที่มันก็สั่นแล้ว แล้วก็ไปถึง ร้อยเก้าสิบ เนี่ยมันก็เหมือนจะลอยละ มันทรงตัวไม่ได้ละ มันจะเป็นแบบนี้แล้วมันอันตรายมาก นี่เปรียบเทียบนะ ชีวิตก็เหมือนกัน ถ้ามันเกิน limit ของตัวเองอ่ะ มัน มันคุมไม่ได้ ดังนั้นทำอะไรอย่าให้เกิน limit โดยการที่ว่า รอก่อนก็ได้ ความสำเร็จอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องเอาความสำเร็จมาวางกองให้ใครเห็น ความสำเร็จของเราเราจะต้องไต่ไต่เต้าไปเรื่อยๆ เราจะได้เห็นในเส้นทาง ขับเร็วเกินไปเราจะไม่รู้เลยว่าไอ้ตรงเนี้ยภูมิภาคตรงเนี้ยที่เราขับผ่านเนี่ย มันมีดอกไม้สวยมากเลยนะ มันมีต้นไม้ใหญ่สวยมากเลย แล้วมันมีสถานที่ต่างๆสวยมาก เราจะไม่เห็นในระหว่างทางของเราเลยว่าในระหว่างทางมันสวยงามแค่ไหน นึกภาพออกชัดเจนใช่ไหม ถ้าชัดเจนเนี่ยเคลียร์ตรงนี้ให้ได้ เคลียร์ตรงนี้ให้ได้นะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น มา ถ้าเคลียร์ตรงนี้ได้ ถ้าคุณเข้าใจ ถ้าคุณ get ในสิ่งที่แม่หมอบอกไป อะไรจะเกิดขึ้น เคลียร์ตรงนี้ เคลียร์ปมตรงนี้ ได้ปุ๊บ อะไรจะเกิดขึ้นคะ อะไรจะเกิดขึ้น The Empress จักรพรรดินี ความสุขสบาย วาสนาบารมี คือนั่ง สบายๆ ให้คนอื่นมองว่า หู ทำไมวาสนาดีอย่างนี้ อืม Justice แล้วก็ The Lover ถ้าคุณเคลียร์ปมตรงนี้ได้ทุกอย่าง perfect ทุกอย่าง perfect มันยุติธรรม มัน perfect ทุกอย่างอ่ะ มัน คือมันโอเคอ่ะ ทั้งหมดอ่ะ มันโอเคทั้งหมดเลย คุณ คุณได้รักตัวเองด้วย แล้วคุณก็รักคนในครอบครัว คุณก็รักคนในองค์กร คุณก็รักเพื่อนมนุษย์ไปด้วย เพราะคุณเข้าใจ เพราะคุณเข้าใจนะคะ แล้วก็เจ็ดเหรียญเนี่ยแหละเก็บ เก็บประสบการณ์ เก็บ เก็บในระหว่างทางอ่ะ เก็บความสวยงามในระหว่างทาง เพราะไอ้ความสวยงามในระหว่างทางมันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่ความสวยงาม มันบางครั้งมันทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตได้เลย จริงๆ คุณไปเห็นภูมิภาคนี้เขาใช้ชีวิตแบบนี้ คุณเลยรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเราร้อนรน ทุกคนในเมืองอ่ะ ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองมาเป็นสิบปีอ่ะ แล้วออกไปต่างจังหวัดอ่ะ เออ ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดสักอาทิตย์นึงอย่างเงี้ย แล้วคุณจะไปเห็นคนที่ต่างจังหวัดเขาใช้ชีวิตกันอีกแบบนึง คุณจะเข้าใจเลยว่า ไอ้สิบปีที่ฉันใช้ชีวิตในเมืองอ่ะ ฉันว่ามันเป็นของจริงตลอดอ่ะ แต่พอมาอยู่ต่างจังหวัดปุ๊บ โอ้ย มันไม่ใช่นี่นา คนเขาก็มีอีกแนวหนึ่ง เขาก็ใช้ชีวิตได้อีกแนว เขาหัวเราะ เขายิ้ม เขามีความสุขได้อีกแนวหนึ่ง เนี่ย คุณเหมือนมาเห็นความจริงในระหว่างทางมากขึ้นนะคะ เหมือนมาเห็นความจริงในระหว่างทางมากขึ้น ทำให้คุณได้คิด ทำให้คุณได้วิเคราะห์ไตร่ตรอง แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไพ่สำรับนี้ มาดูไพ่สำรับนี้อยากบอกอะไรเพิ่มเติม ไม่ต้องห่วงนะ ทุกอย่างจะยุติธรรม ทุกอย่างจะยุติธรรมกับคุณ ในตอนนี้คุณรู้สึกว่าฉันทำดี ทำไมฉันไม่ได้ดีสักที ฉันปฏิบัติก็แล้ว ฉันทำอะไรก็แล้ว ใจร้อน ใจร้อนแล้วไปคาดหวัง มันก็ไม่ได้ มัน มันสวนทาง เราทำดีก็คือดีอ่ะ เท่านั้นเอง <laughs> ทำดีก็คือดีอ่ะ อะไรที่ถ้า ถ้าผลที่มันไม่ดีแสดงว่าเรายังดีไม่ถึงจุด เราก็ไปแก้ไขต่อไป ต้องยอมรับอ่ะ ตรงนี้นะ ต้องยอมรับ ใครที่จะกล้าพูดอย่างนี้นะ ไม่หมอชุติกร ใครที่จะกล้าพูดแบบว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี ก็แสดงว่าถ้ายังไม่ได้ดีแสดงว่าคุณยังดีไม่พอเนี่ย ดูแล้วจะมีแม่หมอคนเดียวหรือเปล่า พูดให้คนอื่นโกรธ <laughs> จริงๆแม่หมอรักพวกคุณนะจริงๆ ถึงกล้าบอก สิ่งที่แม่หมอพูดไปอ่ะ อีโก้ของคุณมันอาจจะขึ้นหรือความโกรธของคุณมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ในตัวแม่หมอแบบเธอพูดอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ต้องผ่านหูคุณ อย่างน้อยคุณต้องไปคิดได้ ไม่บังเอิญที่จักรวาลให้แม่หมอพูดแบบนี้ ความคิด ไพ่แนะนำอะไรคะ Community เออ ใจดีกับคนอื่นใจดีกับตัวเอง คิดบวกคิดดี คิดบวกคิดดี ไพ่ครอบครัวขึ้นขึ้นเยอะนะ Happy Family คิดบวกคิดดี คิดทุกคนเลย ไม่ใช่เฉพาะแค่ครอบครัว รวมถึงครอบครัวด้วยคนรักด้วย คิดในแง่บวกแง่ดีไปทั้งหมดเลย อย่าไปแอนตี้ อย่าไปโกรธ อย่าไปเอาชนะ อย่าไปอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ตัวเองด้วย อย่าไปด้อยค่าตัวเอง มีความรัก มีความปรารถนาดีให้อยู่ ให้อยู่กับตัวเองอะทุกเมื่อเชื่อวันเลย มันคือพลังงานดีๆ ที่คุณจะสังเกตมันเป็นฟีลที่พลังงานดีๆ ถ้าคุณรู้สึกดีอะถ้าคุณรู้สึกแบบ มัน เราทำสมเหตุสมผลแล้วเราแก้ถูกจุดแล้วมันดีไปหมดจริงๆอะถ้าคุณดีสักคนทุกอย่างดีไปหมดอะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาปุ๊บอย่าโทษชะตาอย่าโทษโชคชะตาสมมติมีปัญหากับสามีมีปัญหาคุณพ่อคุณแม่มีปัญหากับลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปโทษว่าตัวเองอะเป็นคนที่อยู่แบบโหมีความสุขอยู่เป็นคนดีมากๆทำไมต้องมาเจอลูกที่ไม่ดีมาเจอพ่อแม่ที่ไม่ดีมาเจอสามีภรรยาที่ไม่ดีตรงนั้นน่ะไม่ใช่เลยนะ ไม่ใช่ดีส่วนดีเขาก็อยู่ส่วนเขาไม่เกี่ยวเลยคุณไปตัดสินมากกว่าว่าเขาว่าทำให้ไม่ไม่ถูกใจคุณคุณเลยไปว่าเขาไม่ดีเนี่ยมันย้อนกลับมาที่ตัวเองอ่ะมันย้อนกลับมาที่แบบเฮ้ยฉันต้องการให้เขาถูกใจฉัน ฉันเลยไปมองว่าฉันเป็นคนดีเธออย่าทำอย่างนี้กับฉันมันก็เกิดทุกข์อีกดังนั้นความดีมันไม่ได้อยู่ส่วนความดีแล้วคุณเอาความดีมาปะปนกับการตัดสิน ไพ่ออกมาบอกว่าคุณจะต้องแบ่งปันความรักจะต้องคิดในแง่บวกแง่ดี คิดเลยถ้าคุณพ่อคุณแม่เขาไม่ดีเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ดีอ่ะเราต้องคิดว่าเออเขาเขายังไม่ตื่นเขายังไม่รู้เขายังไม่เข้าใจในแบบที่เราเข้าใจ และผลกระทบในในตัวเขาอ่ะเขาก็โคตรทุกข์ทรมานเลยถ้าเขาคิดไปในทางที่มันมันไปในทางแย่นะตัวเขาเองอ่ะทุกข์ทรมานแต่บังเอิญที่เราทุกข์กับเขาไปด้วยเนี่ยเพราะเขามีอิทธิพลเพราะเขาคือครอบครัวเพราะเขาคือคนที่เรารัก แล้วเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ยังไงเราก็ต้องแก้จากการที่เรารู้ต้องรู้เลยว่านั่นคือโซแพนของเขาถ้าเขาเกิดมาแล้วเขารู้เนี่ยวันหนึ่งเขาจะต้องรู้อย่างคุณก็เหมือนกันน่ะ ทำไมคุณมารู้อ่ะทำไมคุณเข้าใจธรรมะทำไมคุณเข้าใจจิตวิญญาณทำไมคุณเข้าใจระบบทุกอย่างเลยล่ะ ก็เพราะเหตุปัจจัยทำให้คุณรู้ทั้งๆที่บางทีครอบครัวคุณไม่มีคนที่อยู่สายนี้เลยอ่ะนั่นน่ะมีเหตุปัจจัยมันไม่มีความบังเอิญและถ้าคนรักของคุณหรือคนในครอบครัวของคุณน่ะเขาทำไม่โอเคกับคุณเลยเนี่ยคุณก็จะต้องเข้าใจว่าเออเหตุปัจจัยของเขามี เราอ่ะ มาคนเดียวไปคนเดียว ขอบคุณที่ สามีนะภรรยานะคุณพ่อคุณแม่นะลูกนะที่มาอยู่กับเราไม่ให้เราเหงาถึงอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีบ้างสุขมีทุกข์มันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่ครอบครัวคุณครอบครัวเดียวไม่ใช่องค์กรคุณองค์กรเดียวมันมันเป็นทุกองค์กรมันเป็นทุกครอบครัวแต่เราจะเอ่อประคับประคอง คนในครอบครัวของเราไปได้ขนาดไหนเราหนีไม่ได้นะ หนีไม่ได้เลยนอกจากต้องแก้ไขก่อนแล้วทุกอย่างจะดีทุกอย่างจะถูกปรับจูนเข้ามาสู่พลังงานดีๆขอให้คุณเป็นเมนหลักในพลังงานนั้นถ้าคุณดีสักอย่างนะทุกคนจะดีตาม แน่นอนต้องให้ต้องให้เป็นเมนหลักเลยพลังงานของคุณต้องเป็นแท่งแบบใหญ่มากอะ ต้องเป็นแท่งพลังงานที่ใหญ่มากๆถ้ามาตอนนี้มันแท่งเล็กอยู่เนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าฉันต้านไม่ไหวหรอกโอ้โหคนนั้นก็ทำไม่ไม่ต้องไปรอให้คนนั้นทำคือช่างเขาอะ ใครอยากทำอะไรทำไป เซต เซตตัวเองก่อน รักตัวเอง รักตัวเองให้เป็นคือไม่ทำให้ตัวเองทุกข์ ไม่ทำให้ตัวเองเครียด อย่าทำให้ตัวเองทุกข์ ตัวเองเครียด อย่าไปด้อยค่าตัวเอง อย่าไปบอกว่าตัวเองอ่ะไร้วาสนา ตัวเองมีเวรมีกรรมเนี่ย พวกนี้ไม่รักตัวเอง คุณจะต้องบอกว่า โอเค ฉันจะส่งพลังงานดีๆ ฉันเกิดมาแล้ว ฉันคือแท่งพลังงานที่ ที่มีแต่ความรัก มีแต่ความเมตตา เนี่ย คุณคิดแค่นั้น แล้วคุณก็คิดดีๆ พลังงานของคุณมันจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และพอพลังงานของคุณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ครอบครัวมีความสุข คุณกล้าคิดเรื่องนี้ไหม แม่หมอไม่เคยที่จะแบบ เมื่อก่อนเนี้ย สิบกว่าปีมาแล้วนะ ถ้าเราดีสักอย่าง แม่หมอไปฟังธรรมะของน่าจะหลวงพ่อชา ถ้าเราดีสักอย่างนะ คนอื่นดีหมดอะ เออ หลวงพ่อชาหรือหลวงพ่อจรัญนี่แหละ ถ้า ถ้าแม่หมอจำไม่ผิดนะ ถ้าเราดีสักคนคนอื่นดีหมด ถ้าลูกมันดื้อ ถ้าสามีไม่ดี คุณพ่อคุณแม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราดี เรา เราดีจนมั่นคงแล้วอะ คนในครอบครัวเราดีตาม เขาจะเปลี่ยนตาม เพราะโลกภายในของเราเป็นแบบไหน โลกภายนอกเป็นแบบนั้น ถ้าคนที่ รู้สึกว่ายังไม่เชื่อ ไม่เชื่อตรงนี้อะ มันก็เป็นอะไรที่แก้ปมตรงนี้ยาก แก้สิ่งอุดตันตรงนี้ยาก แต่ถ้าเกิดคุณไว้วางใจว่า เออ ถ้ามันเหตุการณ์แย่ๆเนี่ย แสดงว่า เออ ข้างในฉันมีปัญหาละ เราก็ไปค้นข้างในเลย ข้างในเลยนะ ไม่ใช่แค่ความคิดนะ ข้างในใจของเรา เราคิดยังไง เราคิดอะไรอยู่ เราต้องการอะไรอยู่ อะไรแบบเนี้ย พอเราไปแก้ตรงนั้นได้ โอ้โห โฟลเลยนะคะก็มันจริงๆอ่ะ มันถ้า ถ้าทำเป็นหนังนะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอว่ามันมีภาคสี่ภาคห้าไปเรื่อยๆอ่ะ มัน มันละเอียดนะคะ แต่ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วกัน หวังว่าคุณจะฟังเข้าใจสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีดีกว่าไม่เข้าใจเลยนะคะ ก็วันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตเติบโต ไปด้วยกันกับช่องของแม่หมอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ